วันนี้พาท่านผู้ชมไป ดูไก่อบถัง ที่ตลาดท่าแร่ครับ ครับวันนี้เรามาที่เดิมครับที่เดิม นี่วันนี้เรามาเจอไก่ อบโอ่งเอ้ยอบถังตัวทีไก่อบถังเนี่ยนะครับสองไซส์คือไซส์100กับไซส์140นะตัวนี้เรามาเจอเจ้าของซื้อหยังก่อน
อ้าวซิโก้ครับผม
ซื้อหยังก่อน
ซิโก้ครับผม
ซื้อโกะซื้อเหรียญซื้อโกะซื้อจริงนะ
ชื่อจริงชื่อกฤษณะครับผม
คุณกฤษณาหรือ ซื้อโกะซื้อเหรียญนะครับหนุ่มยังไม่มีอายุมากนะครับเนี่ย ดูด้วยสายตาแล้วจะอยู่วัง40เนี่ยละ แม่นอยู่บ่ล่ะ
ครับผม40กว่าอยู่ครับ
40กว่านิดหน่อยครับ เป็นพ่อค้าขายไก่ ก็เรียกว่า ประเภทไก่ย่างเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ย่างเอาเด้อครับเพิ่นมา อบถัง เดี๋ยวทำบ่เมืองขออนุญาต เบิ่งถังแล้วเพิ่นสิเปิดใบเมืองครับเอาตอนนี้เพิ่นลูกค้าเพิ่นมาแล้วครับ
140
ไก่อบถังสุดยอดแซ่บแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวจะเพิ่นว่า เหตุผลว่าที่อบถังนี่มันเป็นจังได นะ เขาเรียกว่าถ้าไปปิ้งมันก็สิเสียเวลาเนาะว่าภาษาบ้านเฮา ว่าที่ได้แต่ละตัวก็ลำบากลำบนกว่าที่สุกนะบัดนี้เพิ่นใช้วิธีอบ ใส่แก๊สสำเร็จครับอบแบบบ่แม่นธรรมดาเด้อ นี่ลูกค้ากำลังขาย เคยมาซื้ออยู่บ่ครับนี่ เอาลองเมืองว่าเริ่มเป็นตาแซ่บบ่สีเนาะ นี่ครับเพิ่นก็หั่นอยู่นี่หั่นอยู่นี่ สุกทางนอกสุกทางในเขาเลือกข้างนอกเหลืองข้างใน เขาเอื้อนหยังอ่ะเนื้อสุกเนาะ
ครับผมครับสุกมั่งนี่ที่สุกยากครับ
นี่ข้างในถ้านี่กัน
ครับเนี่ยนะครับ
มองนี่เพิ่นว่ามันสุกยากปกติ
ครับ
แต่อันนี้รับรองว่าสุก
ปกติครับ ครับผมอันนี้รับรองครับประกันครับสุกแน่นอนครับผม
รับรอง นี่สุกแน่นอนแซ่บแซ่บนัวๆ ตัวละเพิ่นเอาตัวเท่าไหร่120 บาทเนาะ120นี่พอดีแล้วเศร้าเลยครับ ตามด้วยน้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามครับ
ๆเดี๋ยวเฮามาเมืองนี่น้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียก
ครับผม
นี่
อร่อยครับแซ่บ
อร่อยถ้าบ่อร่อยก็เอาน้ำนัวใส่ <laughs> เอาบ่ยากจักหน่อยเป็นไงพี่น้องเฮามาเมืองได้ นี่ครับน้องกวกำลังเปิดเป็นถังยังก็ได้สแตนเลส
ครับ
โอ้ถังสูงนี่พี่น้องประมาณเมตรหนึ่งเนาะ กว้างก็ประมาณเกือบเมตรนี่ไก่ ที่อบแล้วตอนนี้ยังบ่สุกปานใดมันบ่ได้
สุกแล้วครับผม
สุกแล้วนะครับด้านหลังด้านหน้าโอ้ยสวยงามครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้ามือข้างใน มันจะหอดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นจะเป็นหอยอ้อมอยู่นี่ นี่ครับ เสร็จแล้วก็มาวาง นี่วางตะแกรงเพื่อที่จะขายและจำหน่าย เขาใส่เวลาโดนไปในการอบ
ครับประมาณ50 นาทีครับผม
50
ครับผม
ว่าโดนอยู่เติบอยู่ตอนนั้น
ครับผม
เกือบชั่วโมงเนาะ เขาต้องตรวจดูอยู่เลยบ่
ครับต้องเบิ่งอยู่เลยครับผม
มา
ที่ย่านมันไหม้
จะมันใหม่เนาะ
แต่คันเร่งไฟเร็วเร็วกว่านี้นี่มันสิไหม้ก่อนสุกนะครับ
อ๋อก็คือธรรมดาปิ้งไก่ปิ้งหยังเนาะ
มันข้าวหลายมันจะไหม้ก่อนสุก
ข้าง ย่านเขาเรียกว่าย่านหยังวะย่านข้างในใหม่ข้างนอกข้างในบ่เออข้างนอก
ข้างนอกไหม้
ข้างในบ่ยังบ่สุก
ครับ
นี่ต้องอบด้วย บัดนี้เพิ่นอบด้วยถังด้วยแก๊สได้พี่น้องนี่เอามาจังหน่อยนะ บ่แม่นหน่อยใส่ถ่านเตาถ่านเนาะเตาแก๊ส
ครับ
เขาใส่ไฟขนาดใด
ใส่ไฟอยู่อ่อนๆครับผมอ่อนๆครับ
นี่ครับ
บ่ฮอดกลางครับ
นี่โอ้ยนิดเดียวไฟก็บ่ได้หลาย
ถ้าเปิดหลายมันก็สิไหม้คือว่าล่ะ
มันก็สิไหม้ฮ้อนหลายก็บ่ดีแล้ว ถังแก๊ส15กิโลนี่เฮาใส่ได้จักมื้อ
ประมาณ4 มื้อครับ
4มื้อ5มื้อเนาะแล้วแต่
ครับ ครับ
ถัวเฉลี่ย ปกติเอาอธิบายดูครับขายอยู่ไสแหน่ปกติ
ส่วนใหญ่ผมสิอยู่ตลาดหน้าค่ายกิจศรีวราครับผมหน้าค่าย
6มื้อ
ก็อยู่นัดใหญ่ครับผม2-3 มื้อครับ
ตลาดนัดใหญ่
ครับมีวันจันทร์พฤหัสเสาร์ครับ
จันทร์พฤหัสเสาร์
ครับ
พอวันอาทิตย์ อันนี้มาชิมร่างตลาด
ครับผมอันนี้
เป็นจังไดเท่าที่มาขายได้4-5เทื่อเนี่ย
กับพ่อได้อยู่ครับผมโอเคครับผม
ไปได้ แล้วจากนั้นก็สิไป
ตัวนี้จะไปเตาน้อยเตาง้อยครับผมครับตลาดเตาง้อยครับมื้อนี้
เตาง้อย ก็คือไม่เคยว่างเลย
ครับผม
ยกเว้นว่าเขาสิโดยปกติบ้านอยู่ไสครับ
อยู่บ้านหนองน้ำคำครับผม
บ้านหนอง
หนองน้ำคำ
น้ำคำตำบล
ตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยครับผม
บึงทวาย อำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครเฮานี่ครับ
ครับผม
อาชีพนี้ก็น่าสนใจผู้ใดสนใจ ไก่ก็เป็นไก่หยังก่อนฮะไก่เนื้อ
ครับผมไก่เนื้อครับผมไก่เนื้อซีพีครับ
ไก่เนื้อ PC หรือ CP
ของซีพีครับผม
ของ CP เนาะ
ครับ
เขามาส่งเองเลยบ่
ครับผมมาส่งหอดเนี่ยนะครับ
หมายความว่าเขา คั่วมาให้เรียบร้อย
อะไรครับบ่ไอ้กะ
ขนถอนมาเรียบร้อย
มากลมๆครับผมโอเคเข้ามาตกแต่งเอา
อ๋อแต่ว่าเครื่องนอกเครื่องในยัง
เครื่องในเขาบ่มีเขาถอดออกมาแล้ว
อ๋อเขาแยกออกมาขายต่างหาก
ครับ
นี่ครับ ต้นทุนเขาส่งแบบใดเป็นตัวหรือเป็นกิโล
เป็นกิโลครับผม
โดยทั่วไปเลยกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้มันอยู่70 กว่าบาทนะครับ
70กว่าบาท ท่านผู้ชมที่ชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ